絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
ฮัลโหล test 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 ครับโอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Roblox ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม All Star Tower Defense นะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 8 แล้วนะครับผม ก็ความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการเปิดเจ้าตู้ ตัวละครที่มีชื่อว่าแลนเซอร์นั่นเองนะครับผมหรือว่าแต่ละคนจะเรียกว่าเจ้าหมาเนาะก็เป็นตัวละครที่ blessing สวยนะแต่ว่าตัวละครก็ damage แรง ระดับหนึ่งนะครับผมเนาะบวกกับเราเปิดตู้เจ้าม็อบแล้วก็ชุดแบ็กแมนญี่ปุ่นด้วยนะครับผมเนาะก็จะเห็นว่าในคลิปเราเปิดไม่ได้แล้วแต่ว่าใครก็ตามที่ติดตาม live stream จะเห็นว่าผมเปิดได้ใน live stream นะ mod กี่ตัววะ mod ประมาณ3ตัว4ตัวเนี่ยท่านผู้ชมผมเปิดประมาณ5แถวนะเปิดประมาณ5แถวแถวนึงอ่ะมันมี4 step ใช่ไหม ซึ่งผมโดนไป5แถวท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยไม่ออกประเด็นคือออกชุดแบ็กแมนด้วยแต่ประเด็นคือ ไอ้ม็อบเนี่ยเยอะ มากๆเลยท่านผู้ชมก็เลยแบบโอ้โหปัจจุบันถามว่า ไอ้เจ้า mod นี่ผมปั้นย่างผมบอกก่อนม็อบยังไม่ได้ปั้นนะเพราะว่าตอนนี้ขาดวัตถุดิบไอ้เจ้า ผลึกวิญญาณสีฟ้าซึ่งตอนนี้ story ผมยังไม่ถึงไหนเลยท่านผู้ชมก็เลยแบบ อ่ะตอนนี้ก็ ปล่อยกันไปก่อนนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก็ตอนนี้อยู่กับ part ที่8แล้วเองนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับผม All Star Tower Defense ของเราก็ผมวันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับผมเรียกว่าน่าจะเป็นอัปเดตที่ ค่อนข้างเล็กแต่ว่าไม่เล็กขนาดนั้นซึ่งหลักๆถ้าที่ผมสังเกตอัปเดตไม่กี่อย่างนั่นเอง นะครับผมอย่างแรกคือครับมีตู้ Stardust ใหม่ มีตู้ Stardust ใหม่ครับผมแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ที่ เรียกว่าน่าจะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนที่เอาตัวละครไปแลกที่เราไม่ได้ใช้ย่อยเป็น skin ให้กับตัวละครนั้นๆซึ่ง skin ก็คือเป็นการสุ่มแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นด้วยนะว่ามีอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ครับผมก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปและ live stream ต่อๆไปกันนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไป สำรวจกันเลยละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะโอเค อย่างแรกเลยท่านผู้ชมนี่ครับ อย่างแรกท่านผู้ชม เห็นอะไรไหมครับผมครับ ถ้าเกิดใครก็ตามที่มาโลกหนึ่งจะเห็นถ้าเกิดใครที่มาโลกหนึ่งนะผมจะเห็นว่ามันมีระบบใหม่คือมันเป็นระบบที่ตามที่ผมบอกคือเป็นการย่อยตัวละครเพื่อที่จะทำการสุ่มแลก skin นั่นเองครับผมเนาะซึ่ง skin ที่เราได้ก็คือจะเป็น skin ธีมฮาโลวีนเองนะครับผมเนาะอ่ะนี่คือตัวอย่าง skin นะครับผม เห็นไหม ซึ่งผมสุ่มแล้ว2 skin เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม บลูเสาหินกับคุริลินที่ผมสุ่มได้2ตัว ซึ่งวิธีการเอา skin ก็ง่ายๆคือนี่ให้ท่านผู้ชมมาที่โลกหนึ่งนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรนะ บาร์คู่กันใช่ไหม แล้วก็ประตูว้าร์ปหายยังหายแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นบาร์คู่กันนะให้กดตรงนี้นะครับผมกดนะปุ๊บ แล้วเราก็ทำการเลือกตัวละครที่เราอยากเลือกซึ่งผมจะเลือกประมาณสัก3ดาวแล้วกันนะ อ่ะเอา4ดาวได้นี่แล้วก็ย่อยนะครับผม ย่อยปุ๊บจะทำการสุ่มนะครับผมเนาะ อ่ะซ้ำซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราจะใช้กี่ดาวก็ได้ซึ่งทางผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมใช้สัก2หรือก็ใช้สัก 2-3 ดาวจะดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้ว skin ที่เราได้มันคือ skin สุ่มนะแล้วส่วนมากที่ผมเห็นนะ3ดาวหมดเลยเพราะฉะนั้นทางที่ดี อย่าหาย่อย6ดาวเด็ดขาดแนะนำว่าให้เก็บไว้ นะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือระบบใหม่แล้วก็ต่อมาตู้ Stardust นะครับผมเนาะแล้วก็ได้ข่าวว่ามันมีตัวละครหนึ่งนี่ที่ได้อัพร่าง Evolution ก็คือน้องใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งนะสักครู่แป๊บ นี่ไงท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมตามที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือครับน้องใหม่ของเราท่านผู้ชม มี Evolution ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทำการ Evo กันเลยนะครับว่าหลังจากที่น้องใหม่ Evo เนี่ย หน้าตาตัวละครจะเป็นไงท่านผู้ชมนั้นก็ไป3 2 1ก็วิธีการแรกวิธีการ Evolution ก็คือท่านผู้ชมต้องรับลูกแก้ว Evolution จาก Stardust ก็จะอยู่ในเลเวลเท่าไหร่นะ90 up ขึ้นไปใช่ไหมผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ถ้าใจผิดมันอยู่ประมาณ90 กว่า นี่ไง91นะครับผมก็สามารถไปรับได้นะ มาเดี๋ยวเราจะมาทำการ evo แล้วกันนะครับว่าหน้าตาน้องเป็นไงไป3 2 1เป็น6ดาวนะครับผม เป็นการเปลี่ยนแอนิเมชันครับผมนี่ครับเห็นไหม น้องทำหน้าโกรธท่านผู้ชมแล้วก็ท่ายืนเปลี่ยนนะ ปกติตัวละครน้องนี่ยืนเฉยๆใช่ไหมรอบนี้คือมีการขยับด้วย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเต็มๆนะครับผม ดาวเนาะ ไม่มี blessing นะครับผมไม่มี blessing นะ อันนี้คือเวล122อันนี้ผมบอกผมไม่ได้อัพไป175นะก็คือ122คือ พลังโจมตีคือแม้ตามนี้ใช้เงิน500เหมือนเดิม โจมตี9วิระยะ40ธาตุน้ำนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าแอนิเมชันน้องจะเป็นไงนะก็เดี๋ยวรอดู ช่องดังๆเขารีวิวกันละกันเพราะฉะนั้นก็ตามนี้เอาเป็นว่าตอนนี้คือท่านผู้ชม รู้แล้วเนาะว่าตอนนี้น้องใหม่ของเราสามารถเอโวเป็น6ดาวได้แล้วเด้อโอเคอันนี้คือ กิจกรรมที่2กิจกรรมที่3คือตอนที่บอก เป็นตู้ Stardust แล้วก็ครับท่านผู้ชมสิ่งที่ พลาดไม่ได้เผื่อท่านผู้ชมถามว่ามีโค้ดไหมครับพี่ บอกก่อนนะครับว่าโค้ดมีไหมมีนะครับผมเนาะก็โค้ดตามนี้เดี๋ยวขึ้นให้3 2 1ขึ้นเลยครับผม ก็ ผมไม่มั่นใจว่าของที่เขาให้ มันคืออะไรเอาเป็นว่า เพื่อความมั่นใจนะโค้ดแรก หลังจากที่ท่านผู้ชมพิมพ์ไป เราจะท่านผู้ชมจะได้200 Stardust กับเพชร 2,750 ส่วนโค้ดที่2นะครับผมท่านผู้ชมต้องรอ30 นาทีใช่หรอแป๊บหนึ่งนะสักครู่สักครู่แป๊บหนึ่งนะ ท่านผู้ชมเอาเป็นว่า โค้ดแรกก็คือเราจะได้200 Stardust กับเพชร 2,750 แต่โค้ดที่2เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่ามันได้อะไรเพราะว่า คือผมลองแปลแล้วมันบอกว่า30 นาทีเอาเป็นว่า ผมขอยังไม่ลงเอยกับโค้ดที่2ละกันนะรู้แค่ว่าโค้ดที่2ก็คือมันเป็นโค้ดที่เราต้องเวล40ขึ้นไปแล้วก็ รอ30 นาทีหรือเปล่าผมไม่มั่นใจส่วนของที่ได้ก็ ท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าดูเอาเองแล้วกันนะครับว่า ของที่ได้คืออะไรนะครับผมเนาะ ต่อมาสิ่งที่ท่านผู้ชมรอคอยเนาะ ตู้ Stardust ท่านผู้ชมมา ตู้ Stardust นะครับผม นี่คือหน้าตาตู้เองนะครับผมเนาะ ซึ่งตัวละครที่ได้มาอยู่ในตู้ก็ผมมีชื่อว่าเพนนะครับผมเนาะ ซึ่งอยู่ในแก๊งอะไรนะ แก๊งแสงอุสา ซึ่งถ้าเกิดนับจริงๆนะ ไอแก๊งของเพนอ่ะมันจะมีใครบ้างอ่ะมีเพน มีโคนัน มีอะไรนะเจ้าโทบี้หรือว่ามาดาระ มี เด อิดาระ มีซากิเมะซากิเมะ ซาโซรินะครับผมอิทาจิอันนี้คือเหมือนแยกกลุ่มกับพวกนี้นะอันนี้ไม่นับนะครับผมแล้วก็ ซาคุสึนะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายคือชื่อว่าฮิดันอันนี้คือทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มยกเว้นอิทาจิที่ เขาไม่ได้อยู่ แก๊งกับพวกนี้นะให้ผมสังเกตเพราะว่าเหมือนพี่แกอยู่แยกเลยหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เพราะส่วนมากคือไอ้พวกแก๊งเพนนี่คือ อยู่ใครอยู่มันเลย นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตามนี้เอาเป็นว่าสำหรับตู้ของเจ้าเพนนะผมจะเปิดจากโลกหนึ่งแล้วกันเพราะเนื่องจากว่าโลกหนึ่งมันเปิดได้เนาะโอเคนะครับผมส่วนโค้ดตอนที่บอกเราพูดไปแล้วเนาะว่า โค้ดเป็นไงแล้วก็ ถ้าผู้ชมจะรู้อยู่เนาะถ้าเกิดคลิปนี้เสียงเล่นพันขออภัยทุกผู้ชมด้วยละกันนะจ๊ะโอเคมา เรามาดูตัวละครก่อนเลยละกันนะครับว่าตัวละครที่อยู่ในตู้มีใครบ้างครับผมเนาะอ่ะนี่คือหน้าตาตัวละครในตู้นะครับผมนี่ครับ บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ ว้าวมากๆเลยครับท่านผู้ชมคือตู้ของเพนครับผมไม่ได้มีแค่เพนครับมีทันจิโร่และอิจิโกะท่านผู้ชมโอ้โห เรียกได้ว่าใครที่กำลังตามล่าทันจิโร่กับ อิจิโกะเรียกว่าตู้นี้คือน่าจะคุ้มส่วนของไอ้เจ้าเพนก็ เหมือนรู้สึกว่า7ดาวนี่คือ มันเปลี่ยนร่างใหม่ใช่ไหมชื่อว่าเดอะเพนเหรอ เดอะเพนใช่ไหม เดอะเพนผมอันนี้บอกก่อนผมไม่ได้ตามเรื่องนี้นะ บอกก่อนผมพูดตรงผมคือที่ ต้องพูดว่า ภาคเนี้ย ไอ้ภาคตอนที่เพนมาผมไม่ได้ตามเว้ย เพราะว่าผมดูอีกทีคือตอนที่จบมหาสงคราม ของพวกนารูโตะซากุระแล้วก็ซาสึเกะ3คนที่แบบ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงภาคที่ฮินาตะกับนารูโตะแต่งงานกันอ่ะก่อนที่จะเข้าภาคนั้นไม่ใช่ภาคโบรูโตะนะมันคือภาค The Movie สุดท้ายก่อนที่จะเข้าหาภาคโบรูโตะนั่นแหละนั่นแหละมาถึงภาคนั่นแหละที่ผมกำลังสื่อนะครับผมเนาะก็ นี่คือเจ้าเพนนะครับผมก็เพน2เพนฟิวเจอร์ แล้วก็เดอะเพนนะครับผม อันนี้คือเวล1เนาะก็ เป็นธาตุไฟสายกาดพลังโจมตี 1,600 นะครับผมระยะโจมตี4นะครับโอ้ยเวลาโจมตีหรือว่ารีการโจมตีคือ4วินะครับผมระยะ40เนาะ โอเคอันนี้พอเป็นแล้ว6ดาวก็ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะ 10,000 ขอ 10,000 เฮียนะ 21,000 นะครับผมแล้วก็เงินเพิ่มขึ้นนะเป็น 1,000 นะผมแล้วก็ ระยะ40เหมือนเดิม แล้วก็เวลาจะรีการโจมตีคือประมาณ6วินาทีนะผมเนาะ ส่วนล่าง7ดาวก็จะมีเบสซิ่งด้วยเนาะก็ไม่แน่ใจว่าเบสซิ่งมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะผมเนาะ ซึ่งอยากจะบอกก่อนเลยนะครับว่าระหว่างที่ ผมกำลังอัดคลิปเนี่ย น้องของผมชื่อว่าโอเคเนี่ยเขาเปิดได้แล้วเว้ยเขาเปิดประมาณ2 step กับ1 roll ซึ่งนี่คือหน้าตา ตอนที่จะอัพเป็นร่าง6ดาวท่านผู้ชมดูการอัพร่าง6ดาวดิปิ้งดูดิ คือแบบฮะทั้งแก๊งเลยเฮีย แม่งแบบทั้งแก๊งเลย <laughs> โอ้โห แม่งเอ้ย ประเด็นคือการที่จะอัพเป็น6ดาวนี่คือ ใช้ทั้งแก๊งดูชมใช้ทั้งแก๊ง <laughs> บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหโคตรจะแซดเลยท่านผู้ชมเอามาก็ตอนนี้เรามีเพชรประมาณ544เม็ดนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสุ่มกันมาเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่า โค้ดแรกว่ามันได้จริงไหมมาท่านผู้ชมเหมือนว่าโค้ดตอนนี้น่าจะยังใส่ไม่ได้นะเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตนั่นเอง นะครับผมเนาะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใส่ตอน หลังกล้องก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะอ่ะมาก็ จากการคำนวณนะครับผมเดี๋ยวนะ ฮะเดี๋ยวนะผมลองคำนวณก่อนนะ แต่1แถว150ใช่ไหม รู้สึกว่าถ้าผมลองคำนวณนะท่านผู้ชมผมน่าจะเปิดได้ประมาณสัก3แถวเพราะว่าตอนนี้ผมมีเพชรประมาณ544ก็ลองคำนวณและน่าจะเสียประมาณสัก450เม็ดก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า450 Stardust เราจะได้หรือเปล่าสำหรับเจ้าเพนนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคไป step ที่1แถวที่1ไป let's go step 1แถว1ราง3เอ๊ะเดี๋ยวนะเขาปรับแสงใหม่เหรอ ทำไมกลางคืนมันสวยจังเลยอ่ะ มาครับ เฮ้ยเขาปรับสีใหม่เหรอ เขาปรับสีใหม่เหรอเนี่ยเอ้ยเอาวะ ดูดิจะมี7ดาวไหมสักตัวนึงก็ยังดี ด้วยพลังแห่ง A B C D F G ข้าขอพลังจากเพนของเจ้า จริงๆจะออกเป็นอิจิโกะก็ได้นะอิจิโกะก็อยากเก็บเหมือนกันเพราะว่าทันจิโร่ผมมีแล้วแต่ว่าอิจิโกะคือยังไม่เคยมีเลยนะครับผม ก็ถ้ามันออกอิจิโกะให้ก็ดีแต่ pencil อยากได้เหมือนกันนะ pencil <laughs> ปากกา อ่ะโอเค step 1แถม1ตามนี้อ่ะเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดต่อ สักครู่นะครับ อ่ะท่านผู้ชมมาต่อครับผมเมื่อกี้นี้ไปแอบเปิดนะ step 2แถว1ก็ครับเกิดแหไอ้เหี้ย เอามา step ที่3แถว1ต่อเลยโก สงสัยต้องไป warp โลก2จริงๆใช่ไหมเนี่ยถึงจะดวงดีเนี่ย สุ่มโลก1ไม่ได้นะ เฮ้ยทำไมขยันออกร่าง3บ่อยจังเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ผมเอาล่าทองนะ50 50 50 50อะ เดี๋ยวกลับว่าเปิดฟรีเสร็จปุ๊บย้ายโลกไปโลก2ทันทีเลย เดี๋ยวไปโลก2เลย เฮ้ย อิจิโกะ เอ้ยเพน ได้แล้วเว้ยเพนคุง เฮ้ย ไอ้เหี้ยแถวเดี๋ยวมันแป๊บนึงนะผมได้ที่ไหนวะ แถวที่1 step ที่3โอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอ้าที่ผ่านละคือลืมครับไอ้เหี้ยเฮ้ย โอเคทุกผู้ชมแล้ว เว้ย อ่ะเดี๋ยวให้แถวหนึ่ง เฮ้ยวันนี้ถือว่าดวงดีนะได้เพนไวอยู่เนี่ย ออกเลยมาเฮ้ยไอ้เหี้ยเพนโอเคครับ นะขอดูหน้าตาพี่แกสิ มันเป็นจังไหน ไหนครับเพนคุง เนี่ย evolution โอ้ ไอ้เหี้ยใช้ตัวโคตรเยอะ เอามาเปิดต่อครับผม Let's go let's go let's go มาครับได้เพนแล้วครับท่านผู้ชมมา สงสัยโลกหนึ่งมันดวงดีจริงๆว่ะ มาทีนี้ก็ขายแค่อิจิโกะละที่ยังไม่ได้ ไหนๆก็มาแล้วเอาให้คุ้มหน่อยเถอะ ไหนๆก็มาเอาให้คุ้มเลย เอาให้คุ้มไปเลย เอาให้คุ้มไปเลยไหนๆก็มาแล้ว ที่แน่ๆคืออ่ะเย็นเนี้ยกูได้มีคอนเทนต์ให้ทำแล้วปั้นตัวละครเพนคุง <laughs> ได้ปั้นพี่เพน แต่ตัวอัพของมึงนี่คือแบบโอ้โหมันเยอะจังวะ ขอเลยนะ อย่าเอาเหมือนพุชชี่เด็ดขาดที่กูต้องมาฟาร์ม damage เพราะเพื่อมันคนเดียวอย่า ขอร้องอย่าฟาร์ม damage นะ อัพแค่ตัวก็พอไอ้เหี้ย อ่ะ step หลังจากที่เราเปิดแถวหนึ่งก็ตามได้เห็นท่านผู้ชมเราได้เพนเว้ย step ที่3แถวหนึ่ง ถือว่ายังดีถือว่าดวงดีนะอ่ะ step 1แถว2ไปฮะ อ่ะผมให้แถวหนึ่งผมให้แถวหนึ่ง ได้ไวชิบหายเลย <laughs> เผื่ออิจิโกะออกไงอีกแถวหนึ่ง เผื่ออิจิโกะมันออกไง ไป ประเด็นคือต้องบอกก่อนผมไม่ทันตั้งตัวเลยนั่นเนี่ยว่าตัวอะไรมาตอนแรกคิดว่าอิจิโกะไม่ใช่เหี้ยเพน เอาซะเหนื่อยเลยกูแม่งเอ้ย แต่ถามว่าได้อิจิโกะเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยเราก็ได้ตัวหน้าตู้แล้วหนึ่งอ่ะ แต่อย่าทันจิโร่ซ้ำนะขอร้องกูมีแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ฉันมีแล้วอย่าซ้ำขอร้อง ไป เปิดต่อเลยครับผมเร็วๆครับ step 2แถว2 let's go เอาแบบเร็วๆเลย เอ้ยขยันร่างสามบ่อยจังวะ เดี๋ยวรอดูใจเราเปิดดีกว่าว่าใจเราจะหนักขนาดไหน เอา ชิจิโกะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอผีมันดวงดีว่ะเฮ้ยไอผีมันดวงดี <laughs> โอเคโอเคโอเค ได้ครบแล้วโอเคโอเค โอเคครับได้ครบแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปากบอกจะอยู่ไม่มาเลยเดี๋ยวนะผมได้ที่สอง step 2แถว2เหี้ย โอเคเย็นนี้กูมีคอนเทนต์ได้ทำแล้ว ไอ้เหี้ย สองแถวได้สองตัวเลย โอ้ยพีมันดวงดีว่ะเฮ้ย ไม่ธรรมดา โอ้โหคลิปนี้สั้นนะเนี่ย มาผม step 3แถว2มาเปิดให้ครบเลยเปิดให้ครบเลยไม่อยากให้เหลือ โอ้โหมาแล้วครับอิจิโกะคุง แสดงว่าร่างสามนี่มันเป็นร่างที่ดีจริงๆนะ นึกจะให้ก็ให้ <laughs> ของอีโวม็อบเข้าตู้ใช่เหรอ โอเคบอกว่าของอีโวเจ้าม็อบเข้าตู้ใช่เหรอวะ แป๊บนึง อยู่แล้วหนึ่งพอดีเลย มีไหมไม่มีเนาะ โอเคครับ ขอดูสิ ไหนดูสิ เฮ้ยนี่ไงมาแล้วแป๊บนึง กำลังผมเอาไอ้เหี้ยกำลังบ่นเลยว่าเดี๋ยวอะไรนะ ไอ้เจ้าม็อบนี่ยังไม่ได้ปั้นเลยยังขาดวัตถุดิบวิญญาณอยู่อันนี้ไอ้เหี้ยมาพอดีเลย thank you นั่นแหละ โอ้ถือว่าวันนี้ครบจบในหนึ่งเดียวอ่ะได้อิจิโกะได้เพนแล้วก็ ครับได้เปิดวิญญาณด้วยวิญญาณไอ้ของเพนอ่ะไอ้ไม่ใช่วิญญาณของไอ้เจ้าม็อบ วิญญาณของไอ้ของอีโม มา ครบจบในหนึ่งเดียวจริงๆโอ้โห เราเสียไปเท่าไหร่300ใช่ไหม ดวงดีนะเนี่ยเราไม่ธรรมดา อ่ะโอเคก็ สำหรับตู้ Stardust หลักๆก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็ เพนกับอิจิโกะก็ได้มาแล้วนะครับโอ้โห ไม่นึกว่าจะดวงดีขนาดนี้เพนคุงเราได้ตอน step ที่เท่าไหร่นะ step ที่3ใช่ไหม step ที่3แถว1ส่วนอิจิโกะคุงนะครับผมเราได้ step ที่2แถวที่2นั่นเองนะครับผมเรียกว่าโอ้โหดวงดีจริงๆเจ้าพีคุงนะผมเรียกว่า All Star นี่ดวงดีดวงดีดวงดีที่สุดใน บรรดาเกมทุกเกมแล้วนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยเปิดหาวิญญาณกันดีกว่าอันนี้เดี๋ยวเรียก speed เลยเอาเยอะๆไป เอาเยอะๆเอาเยอะๆขอเยอะๆขอเยอะๆนี่ไงได้แล้วหนึ่งเฮ้ยมัน skip ได้เหรอสวยดีครับสวย เฮ้ยมัน skip ได้เหรอ โอ้เกมโหลดไม่ทัน <laughs> เกมโหลดไม่ทันเลยฮะ เฮ้ยมันมีระบบ skip เหรอจริงป่ะ หนานี้ ไปเข้ามาอ๋อโอเค เปิดเยอะๆเลยครับเปิดเยอะๆเปิดเยอะๆเลย แต่ว่าระบบ skip มันก็ยังมี bug อยู่นะ ระบบ skip ถือว่ายังมี bug อยู่นะท่านผู้ชม มาไหนๆก็มาแล้วปั้นเจ้าม็อบโชว์เลยมา ปั้นม็อบโชว์เลยจ้า let's go ไหน เดี๋ยวแคปรูปก่อน อันนั้นเนี่ยเอามาไหน อีโวครับ6ดาว แล้วก็7ดาว ไหนปั้นโชว์เลยปั้นโชว์เลย ปั้นโชว์เลยท่านผู้ชม เย้ เสร็จแล้วว้าว7ดาว yes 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 โอเค อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การเปิดกาชาของเจ้า เพนแล้วก็อิจิโกะที่เราได้ใน2 step เลยนะครับผมแล้วก็ ถือว่าโชคดีนะระหว่างที่ผมอัดคลิปครับผมตอน4 โมงเย็นเนี่ยมันเอาวิญญาณมาพอดี นะครับผมโอ้โหเรียกว่าโชคดีจริงๆเลยเรียกว่าโชคดี2ต่อที่มันเอาวิญญาณมาให้เปิดพอดีแล้วก็ของนี่ครบเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคถ้างั้นก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นั่นก็ไปละ See you again next time goodbye ครับผมบ๊ายบายครับ
鏡の中映し出してく偽りの世界、信じてたものが一。